สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็มาถึงโคกหนองนาแล้วนะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนค่ะ
นี่ไง ตัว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 ต้นเรื่องมาแล้ว
ตัวต้นเรื่อง
อ๋อต่อต้น
ตัวต้นเรื่องแล้วเนี่ย
ตอนนี้ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงรถเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เป็นห่วงยายที่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปเยอะมากเลยเมื่อคืนไปสี่ห้าร้อยเข้าไปแทบทุกช่องเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทำให้
ยายสมรดีใจน้ำตาคลอเลยนะฮะ
อ่า โอ้โหดีใจแบบเราไม่ได้นั่งคนเดียวแล้วนะตอนช่วงนั้นนะเนาะเราก็โทร <laughs> เปิดเปิดอ่าที่แบบ เราไม่รู้เรื่องเรื่องรถใช่ไหมว่ารถมันเสีย เราก็เลยเข้าไปใน Google เข้าไปว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้รถไปได้ไหม ยายก็ยังมีหัวสมองอยู่นิดนึงคิดว่ากลัวไปแล้วยังนึกทันก็เลยโอ้กด search เข้าไปดูหน่อยซิว่าสัญลักษณ์ไฟนี้ขึ้นหมายถึงอะไรก็เลยเข้าไปดูก็เลยเปิดให้ เอฟ ซี ดูว่าตอนนั้นไลฟ์สดอยู่ มาคอมเมนต์ช่องเสือพาไปเขามีอยู่สองร้อยกว่าไปขอเขาไปช่วยไปบอกว่ายายกำลังจะขึ้นไลฟ์ไปดูยายหน่อยนะไลฟ์ไปแป๊บเดียวเองก็รถมันก็เลยขึ้นสีแดงก็เลยพูดกับ เอฟ ซี สี่สิบคนนะที่ว่ามาจากช่องเสือนี่แหละว่ารถยายเป็นอะไรช่วยบอกหน่อยซิว่าสีแดงมันขึ้นใครมีความรู้มั่งก็ถาม เอฟ ซี สี่สิบกว่าคนในช่องถามเสร็จนึกในใจเดี๋ยวยายเปิดดู Google ก่อนก็เลยเข้าไปในปุ่มที่เรามีปัญหาอยู่ เป็นรูปเหมือนตุ๊กตาเป็นรูปเหมือนลูกโป่งนะ เออนั่นแหละเข้าไปก็เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ให้จอดรถทันทีห้ามไปต่อ ยายก็เลยไม่ไปต่อยายก็ทำยังไงดีขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆกะว่าให้มันถึงศูนย์รถยนต์มิซูมิชิเราก็เถิบไปเรื่อยๆเถิบจริงๆมันเสียตั้งแต่ฝั่งนี้สี่แยกฝั่งโค้งฝั่งเราใช่ไหมแต่ยายขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยจะให้มันไปถึงตรงนู้นก็เลยตัดสินใจไป จอดอยู่ตรงคาราโอเกะ แล้วมันอาศัยตรงที่แบบมีเพิงแบบว่าให้
พลุกพล่านมีคนพลุกพล่าน
ให้มีคนอยู่ไม่แบบว่าให้เราอยู่คนเดียว
ให้มีแสงสว่าง
เออให้มีแสงสว่างยายก็เลยเออเห็นบ้านหลังนั้นก็ปิด ก็ไปเห็นกล้องวงจรปิดสองตัวว่ากล้องขอสองตัวเลยขอนั่งตรงนี้หน่อยนะฝนมันก็เริ่มจะมาแล้วก็ เป็นนั่งอยู่ตรงนั้นได้หลบฝนด้วยนะคะก็ขอบคุณบ้านหลังนั้นด้วยนะรถเราก็จอดอยู่ตั้งไกลเพราะว่ามันไม่มีที่หลบฝนตรงรถจอดอ่ะมันโล่งๆไม่มีบ้านคน มันมีแต่ประตูเข้าที่อื่น ไลฟ์ยายก็เลยเดินไปไปพักตรงนั้นรอไลฟ์สดแป๊บเดียวสี่ร้อยกว่าคนเข้ามา พี่อนุวัฒน์ก็โทรมาถามว่าขับได้ขับได้ แต่ใน Google มันบอกว่าไม่ให้ขับนะพี่ขับได้ แต่มันบอกว่าไม่ให้ขับค่อยไม่ไปดีกว่า ค่อยจอดดีกว่าก็เลยว่างี้ แกบอกว่าแกไลฟ์สดอยู่คนคอมเมนต์ไปบอกก็เลยบอกโอ้ขอบคุณมากค่ะ พี่ไทยบ้านนอกก็โทรไปตอนยายไลฟ์สดเหมือนกันแกก็โทรเข้าไปบอกว่าอยากให้ช่วยอะไรไหมจะไปช่วยแกบอกขอบคุณมากค่ะ ก็เลยว่าอย่างนี้ยายก็ดีใจนะ ทุกคนก็เป็นห่วงยายเข้าไปแบบ เออ ก็โทรหาเสือด้วย โทรในไลฟ์ ไลฟ์สดอยู่ตอนนั้นโทรเสร็จก็เลยลงไลฟ์ซะอันนั้นมันคนน้อยเนาะเราจะไปต่อหรือแบบไหน เรายังตัดสินใจไม่ได้ เราก็เลยลงไลฟ์ก่อน ขยับรถไปเรื่อยๆ แล้วไปขึ้นไลฟ์ใหม่ไปขึ้นใหม่มันถึงมีคนเข้ามาดูสี่ร้อยคนน่ะตอนแรกมันมีสี่สิบคนมันก็ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะขยับรถไปให้ไหมตรงไหนให้ไปมีคน
แล้วสาเหตุ สาเหตุและสรุปได้แล้วว่า
เออมันก่อนอะไรนะเสือ ยายพูด
เซ็นเซอร์
เดี๋ยวยายพูดผิด
เซ็นเซอร์ที่ยิงสัญญาณ จากด้านหน้ารถไปหาสัญลักษณ์พวกถุงลมนิรภัยแบตเตอรี่จะหมดหรือว่าน้ำมันจะหมดเนี่ยมันเสีย
อ๋อ
อืมครับผม
มันเสียแล้วเขาเลยซ่อมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ซ่อมแล้วค่ะ เข้าศูนย์เมื่อเช้านี้ตื่น ไปจากนี่ก็ไป
คือตั้งใจจะไปหา ไปให้กำลังใจคุณลุงที่มุกดาหารแต่สุดท้ายก็
ก็ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงก็ดีแล้วที่แกไปไม่ถึงถ้าแกไปพี่เสือเชื่อว่ามันอาจจะได้รับอันตรายมากกว่านั้นก็ได้
เหมือนกับปู่เราไม่ให้
อันตรายจริงๆกลางคืนด้วย
อืม มันกลางคืนด้วย
แล้วยังเป็นห่วงพี่สมรว่าถ้าสมมติว่าไปเสียอยู่กลางป่าแล้วพี่สมรจะทำยัง
แล้ว
จะทำยังไง
ไง กลาง
พูดไป
ใช่
ค่ำกลางคืน
ตลอดเลยค่ะ ไลฟ์สดไปปู่จ๋าคุ้มครองลูกด้วยนะคะ
เออ
อย่าให้ลูกเป็นอะไรกลางป่ากลางอะไรนะคะ เจ้าที่เจ้าทางพูดไปตลอดค่ะพูดไปตลอดกลางค่ำกลางคืน
กลางค่ำกลางคืนไปคนเดียวด้วย
พูดตลอด มันก็เลยไปเสียตรงสว่างไง
อืม
บอก
แล้วเราจะเดินทางไปอีกไหมคะ
อ๋อ
แผนล่าสุด
แบบมี plan ไหมคะมี plan ไหมคะ
ตอนตอนแรกว่าจะไป พอดีบอกว่าปู่คงดึงไว้แล้วไม่อยากให้เราไปเลยกลับมาดีกว่า
อ๋อก็เลย
ซ่อมแล้วเสร็จแล้วก็คือว่าปู่คงไม่อยากให้ไปแล้ว เลยกลับมาคืนนะคะ
ค่ะก็รอบนี้ก็ถือว่าอ่าจะไม่ไป
คือไม่ได้ไป ค่ะ ก็รอจนกว่าจะมีอะไรขึ้นมาอีก เราค่อยตามไป เราก็ให้นั่งให้กำลังใจอยู่นี่ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ค่ะได้
เราเราตัวเราไม่ได้ไปแต่ใจเราอยู่นู่นแล้ว ตอนนี้ยายก็ยืนอยู่หน้าศาลแล้วตอนนี้
ไม่ถ้าเป็นกลางวันยังพอไหวอะนี่ไปตอนกลางคืน
อืม
มันมืดอันตรายพี่สมร
ออกจากนี่ทุ่มหนึ่งแล้วเกือบทุ่มแล้ว
ดูดาด้าเป็นห่วง
เอา
นะ
ดูดาด้าเป็นห่วง
จริง เป็นห่วงนะกลางคืน
เออขอบคุณมากๆ
อืม
น่ะถ้ากลางวันนี่เรายังพอโบกได้ว่าเออช่วยหน่อย
ขอบคุณทุกคนน่ะ
อืมใช่
รถเออเสียโน่นนี่นั่นเนาะ
อืม กลางคืน
ถึงแม้เราโทรก็จริง โทรก็จริงแต่กว่าคนที่จะเขามันช่วยเราน่ะ ถ้าเราอยู่ในกลางป่าตอนกลางคืนล่ะดึกๆแล้วเนาะ
ตรงนั้นมันไม่มีไฟด้วยนะ
อืม
เราจะทำยังไง
ที่เลยปั๊มวานอนไปมันไม่มีไฟด้วยเด้ดีนะมันไปพ้นตรงนั้นน่ะ
ลองนึกสภาพเนี่ยมันน่ากลัวนะกลางคืนน่ะ
ดีนะมันไปพ้นไปถึงพังโคนได้อ่ะ
อืม
ที่จริงอ่ะมันขึ้นตั้งแต่วานอนแล้วแต่ยายไม่ได้สังเกตเฉยๆยายไม่ได้สังเกตเอะใจเอ๊ะทำไมมันแวบๆมาใส่ตาแสงสีแดงๆยายก็เอะใจพอรู้ปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม อืม
มันก็โทรเลยยิกยิกเลยเห็นกัน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> โทรอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ยายก็โอ้ย
ไหนๆก็มาถึงองค์ปู่แล้วมาถึง
ใช่ค่ะ
จำปาดงมาถึงโคกหนองนาแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้
ปู่
จ้า
ช่วยไว้อยากให้กลับมานั่นแหละ เมื่อกี้ก็ยังดีนะ
หืม
กลับมาเจอ เอฟ ซี ยังไม่ได้ลงจากรถเลยค่ะ
สิทักสามคันเลย
ยายยังไม่ลงจากรถ เอฟ ซี ก็ยังไม่ลงจากรถเปิดกระจกทักทุกคันเลยค่ะ
เสือ
เมื่อกี้ไลฟ์สดมาด้วย
เสืออันไม่กวาดมาให้ย่า
อ๋อ
อืม
หน่อยย่าจะกวาดด้านในตอนนั้น
โอ้เอฟซีน่ารักมากเลย ยังไม่ได้ยายยังไม่ได้ลงจากรถรู้อีกว่าเป็นรถยายอ่ะ
หนูดูไลฟ์สดอยู่หนูดูกับพี่แอน
เมื่อกี้เนี่ย
พี่แอนบอกเดี๋ยวมา
อ่าอ่า อืม
อ่า รับยายสมรก่อนว่ามันจะถึงแล้ว
อ่า
ก็พี่แอนก็วิ่งมา
อ่านั่นแหละบอกว่ามาใกล้จะถึงแล้ว
ปลอดภัยแล้ว จ้า
บอกว่าทุกคนรอยายอยู่ปู่ก็รออยู่
จ้า
ก็เลยมาถึงก็เลยไหว้ปู่แล้วนะคะ
จ้า
ปู่คงไม่อยากให้ไปเนาะปู่ก็คุ้มครองทุกคนเนาะ
ที่นี่ด้วยกันก็ได้
เป็นกำลังใจให้อยู่ที่นี่ก็ได้นะปู่ อยู่ที่ไหนก็ให้กำลังใจได้นะปู่นะ ขอบคุณปู่มากที่คุ้มครองลูกให้ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณให้คุ้มครองคุณลุงคุณป้าหลุดพ้นคดีด้วยนะคะ ปู่ ช่วยคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดนะคะ ฝนลงเม็ดค่ะ จอดรถไว้กลางทางเดี๋ยวยายจะไปขยับรถนะคะปู่ สั่งสบู่ได้นะคะห้าก้อนสามร้อยห้าสิบบาทนะคะกาแฟ ที่พี่ ตกใจหมด